รู้หรือไม่ถ้าเราติดโบผิดความหมายผิดเจตนาพัง จริงๆโบริบบิ้นสีดำไม่ใช่เพียงแค่ติดกันตามกระแสเท่านั้น มันมีประวัติมายาวนานตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เกิดขึ้นที่ราชวงศ์อังกฤษและฝรั่งเศส เมื่อกษัตริย์หรือพระราชินีสวรรคต ประชาชนจะมีการไว้ทุกข์ที่ใส่ปลอกแขนสีดำในงานพระราชพิธีต่างๆสำหรับประเทศไทยโบริบบิ้นสีดำเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ในสมัยนั้นเราได้รับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาเยอะมากๆ แต่โบริบบิ้นสีดำไม่สามารถติดไว้ได้ที่ข้างขวา เพราะการติดโบที่ด้านขวา ความหมายเปลี่ยนไปเลย หมายความว่าเราภาคภูมิใจเราให้เกียรติ เป็นการเชิดชู เป็นการให้กำลังใจ และเป็นการเฉลิมฉลอง การติดโบที่ถูกต้อง เราติดที่ข้างซ้ายตรงฝั่งเดียวกับหัวใจ แต่ถ้าเราไม่ถนัดหรือเราใส่ยูนิฟอร์ม หรือทำงานที่ต้องเคลื่อนไหวเยอะๆ การติดที่แขนซ้ายก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราติดโบติดให้ถูกต้องเพื่อเป็นการให้เกียรติและไว้อาลัยอย่างจริงจัง ไม่ใช่ติดตามแฟชั่นหรือติดตามกระแส ใครคิดเห็นยังไง หรือว่าใช้โบแบบไหน วันนี้อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ส่วนหลายๆคนที่รู้สึกว่าไม่มีเสื้อดำไม่จำเป็นต้องหา ให้ใส่เท่าที่เรามี สีดำ สีขาว สีน้ำเงิน สีที่คุมโทน หรือสี earth tone สามารถใส่ได้ในช่วงนี้เช่นกัน ถ้าเป็นประโยชน์ฝากช่วยแชร์ในคลิปนี้ด้วย และขอให้จิตใจของเราระลึกถึงศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan